สวัสดีค่ะนุชชี่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียว วันนี้วันพระโหวันนี้ตลาดคึกคักมากเลยอะ วันนี้วันพระเราจะพาทุกคนไปเติมบุญการไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงประจำวันพระกันค่ะ วันนี้อยู่ในมือนุชชี่ได้ปลาหมอกับปลาไหลมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาปลาสวายกับปลาดุกไข่อุ้ยมีคนร่วมบุญ อนุโมทนาบุญค่ะคุณพี่ให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ สาธุค่ะ <coughs> ได้เพิ่มอีกโลแหละ ค่ะ มีปลาสวายไหมวันนี้ เลิศน้องปลาสวายปากแดงของพี่นุชชี่ 7เป็น17 ครึ่งไหมหนู พอตอนแรกมัน 16.25 ใช่ไหม อันนี้อีกโลนึง 17 ครึ่งโอเค ว่าไงคะทำไมทำได้อย่างนั้นนะ เนี่ยไป เนี่ยเดี๋ยวปล่อยแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ไปค่ะ เราได้ปลามาแล้ว ไปเติมบุญกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้า บูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา สังฆบูชา มหาโภคปัจโยโหตุ สาธุ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ ทุกคนคะวันนี้เราได้ยอดปล่อยปลาทั้งหมด 19 กิโลนะคะ วันนี้พี่พักนะคะ วันนี้มาร่วมปล่อยปลากับวันพระไม่ได้เป็นเดียวด้วยนี่ปกติแบบไม่ออกหน้าวันนี้เริ่มออกสื่อแล้วใครอยากกินดัตมิลนะคะ ติดต่อพี่พักได้
เย้
<laughs> พี่พักทิ้งเบอร์เลยทิ้งเบอร์เลยแอบ tie-in เบอร์อะไรเบอร์อะไร
โอเค 089 462 4457 บริการส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะ
นั่นอยากกินดัตมิลเวอร์ชันไหนบอก โทรมาเลยนะคะอ่ะวันนี้ยอดสะสมเราเดินทางมาที่เลขสวยมากเลย วันนี้เลข 19 ใช่ไหมยอดปล่อยวันนี้ 19 มีปลา4ชนิด มีปลาอะไรบ้างนะคะพี่พักเมื่อกี้
มีปลาดุก
ปลาดุก
ปลาหมอ
ปลาหมอ
แล้วก็ปลาสวาย
แล้วก็ปลาไหลด้วย
ปลาไหลด้วย เย
4 ปลา
้
19 กิโลยอดสะสมที่เราปล่อยมาทั้งหมดวันนี้ รวมเป็น 978 กิโลแล้วค่ะ
เย
เลข 3 ตัวซื้อ้ไหมคะ <laughs> อ่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมปล่อยปลากับวันพระไม่ได้มีหนเดียวตลอดทั้งในประเทศต่างประเทศในหาดใหญ่ต่างจังหวัดนะคะ ให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะ สาธุ
สาธ
ุ
บางครั้งแค่รับฟัง
ก็เป็นกำลังใจให้กันได้แล้ว แล้วเจอกันใหม่วันพระหน้า เพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียว
หนเดียวเย้